ไอ้กลับบ้าน
เอาอีกแล้วเกี่ยว
เราอยู่ห้อง เราอยู่ห้อง
เราอยู่ห้องเลย
มือเนี่ยมันสิรอกูอีกว่าเรากลับบ้าน
เราอยู่ห้อง
บักหน้าบ้าน
เวลากูบอกว่าเออ
ไปบ่ฮู้
ป๋ามื้อนี้ไอเมียเรา
มือวันมือวันจันทร์ก็หยุดเรากินอยู่ข้างล่างแม่นบ่
มันสิ เนี่ยยังมือเนี่ยมันบอกว่า
เออ
แต่มื้อนี้เราบ่กินอยู่ข้างล่างไงความหมาย
เรากลับ กลับบ้าน
มื้อนี้เราหยุด
มันจะบอกว่าเรากลับบ้าน มันรอเฮาแล้ว
กินบ่กินกะสร้าง
แต่แต่แต่มื้อวาน
เราสิกลับบ้านแลงวันเสาร์กับแลงวันอาทิตย์
เนี่ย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 
มื้อวานเราเรากินอยู่ข้างล่าง เราถือเกียร์เข้ามา
แลงวันเสาร์กับแลงวันอาทิตย์ที่เพิ่นผิดตกปอด
พวกเจ้าเฮ็ดหยังกันบัดนี้
โอ้แสดงว่า
ใส่
อื้อ
จัดแต่วันเสาร์อาทิตย์
ฮะ
ถ้าบ่เมาเลยคือจัดแต่เสาร์อาทิตย์
บ่ถ้าวันธรรมดาก็เอ่อปิดปากไว้ แต่ว่า
โอ้ยบ่มีหรอก
เอาอีกแล้ว
เป็นไหน
ตลกว่ะ
เอาอีกเลย
มันกล้องเบิ่งว่ากล้องหัวควันนี่กล้องบ่เห็นตาเลยสิบอกให้
บ่มีหรอก มึงบ่เคยจัดกูดอก วันธรรมดาน่ะ
กูปิดปากไว้
เอาเนี่ยว่าเนี่ย
สิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังบัดนี้
แต่เดาเลยแต่ว่าแต่ว่าหัวมันมันมันนี่ไปตังมันสิไงเพราะว่าวันว่าปิดปากไว้เด้
หัวกูไปทางคุณ
แล้ว
จะตากผ้า
มันจั่งใดบัดนี้หัวถึกหัวหัวหัวถึกหยังบัดนี้หัว
มันเสียงดังแต่คนสิบ่ได้ยิน มันสิบ่ดังตัว
เรากลับบ้านว่า
หัวหัวถึกหยัง
เออมึงอดเลยมึงอดเลยอดอดเอานะเนาะ
แต่แต่แต่มื้อนั้นมื้อนั้นบ่ได้
มึงก็อดนะพี่
ฮะหัวไปถึกหยัง
เช้านั้นบ่ได้บ่
เฮ้ยหัวหัวไปถึกหยัง
เช้ามื้อนั้นคันไฮโล
เฮ้ย
เอา
หัวหัวไปถึกหยังบัดนี้
หัวกับกำแพงนี่หัวกูยังสิมาล่ะย้ำไป
เออ
มัน
ย้ำดอกมึงไงเนี่ยมันก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กตามหัวนะมันก็โอ้กลัวก็แล้วแต่เราที่เราอย่างมัน
ตอนมันสิแบบมันเฮงมันเฮงเล็งเนาะ
มุ้ย
แม่นอยู่ว่ะ
มุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่แน่แน่
เดี๋ยวอีหยัง
เอา
กว่
ประสบการณ์หยัง
แม่นอยู่ว่ะ
า
ค่ะ ประสบการณ์หยัง
บอกกลัวเนี่ยเราไปบอกให้
นั่น
ฟังเบิ้ทุกอย่างล่ะ
โอ้ยบอกดี
หัวขาว
บักฮานี่กันนี้ว่าเป็น
เดียว
เดี๋ยวไปเบิ่งให้เราอยู่อยู่
บ่ข่อยมี
ที่แรกบอกว่าเรากลับบ้าน เราไม่ได้กลับเรากลับไหนเนาะวันไหนหาไม่กลับบ้านไหนไหนเนาะ
บ่ข่อยบ่ฮู้ ตามจริงแล้วไปกินอยู่ข้างล่างมื้อนี้แล้วเราบ่กินอยู่ข้างล่างเลยมื้อนี้
แม่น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 อยู่เพิ่น
เราสิจอบเจ้า
แม่นอยู่บ่จะคิดจะจะเจ้าคิดเบิ่งจะคิดเบิ่งแม่นอยู่บ่แม่นความเราเว้าอยู่บ่
เนี่ย อีหยังมันน่าบอกให้เบิดเพราะว่าเรามาเนี่ยเราจะบวกเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยว เขาว่าอีหยังก่อนไอ้ดาวบอกอีหยังก่อน
บางนาเป็นคนบอกมาเบิดเลย
บ
อีหยังก่อน่แฮงแฮงใกล้สิแล้วอีหยังก่อน
ให้เล็งตัว
ยังเล็งอ่ะนั่นน่ะ
หัวให้
มันที่แรงแรงเลย
มันแม่นคำเขาอยู่บ่
หัวแห้งต่ำมันตะเลียนตึกตึง
มึงน่ะมันแม่นคำเขาอยู่บ่แม่นคำไม่นาเว้าอยู่บ่
เฮ็ดเฮ็ด อ้ายเฮ็ดท่าใดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งดูเฮ็ดท่าใด
แต่ธรรมดานี่ล่ะ
ใกล้สิแล้วมึงยังไหน
ครับเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด
ปิดปากปิดปากเขาก็ตึ๊ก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 น่ะแต่ว่าหัวไอ้ไอ้หัวไปหันใส่ห้องเรามันว่า
ใกล้สิ
เออ
ล่ะมันก็ตึ๊ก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 ตัว
น่าหันหันไปของเรา บักกล้องบักกล้องหัวนี่เจ้าบ่เห็นอยู่บ่ไม่เห็นตาเจ้าอยู่บ่
แม่นแม่นแม่นบ่อยู่เพิ่น
บ่เห็นตามัน
ฮะ
แต่ว่าบางนายรู้เบิดเพราะว่าเรามาสอนให้ฟังเบิด
ฮะ
นั่น
เออแล้ว
ลอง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 เฮ็ดท่ามึงเฮ็ดท่าต้องเฮ็ดมึงเด้อนี่นี่ถือว่ากันหัวห้อง
กูบ่ต้มแล้วเด้อ
อันนี้ถือว่า
จัดป่า พอแล้ว
ไอ้อันนี้ถือว่าห้องนี่ห้องห้องจังซี่ห้องจังซี่เอาเอาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อนี่ถือว่าห้องจังซี่แหมนี่ห้องห้องผนัง
เอาเอาเอาจริงๆเตาไปตากผ้าซอยกูอะคือ
หันไปทางไหนหันหันทางไหน
บ่ได้แรง
ถึงไอ้เงี้ยสิอยู่บ่อยู่กับสร้าง มึงสิบังคับกูมึงสิหันหัวกูไปทางใดกับสร้างบ่ได้ค่ะมื้อเนี่ยกูบอกเลย
ตายแล้วไป
โอ้คุณเงินมึงหน่อย
ไป ไปหาเอาน้ำ
กูไปตากผ้าผู้เดียวก็ได้
ได้เลย
อ่ะอันนั้นเลยวะนี่
เฮ็ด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 ท่ามึงเด้อเฮ็ดเฮ็ดท่ามึงเด้อเฮ็ด
อย่ามาอย่ามากูท่า
เฮ็ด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 ท่ามึงเด้อ
มึงบ่ต้องหันหัวกูไปทาง มึงสิบังคับหัวกูไปทางใดก็สร้างเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดท่ามึงเฮ็ดเฮ็ดท่าเฮ็ดท่ามึงเด้อเฮ็ดท่ามึงเด้อเฮ็ดท่ามึงเด้อ
บ่ได้กูดอกมื้อนี้